Good morning Good morning เอ้ยใครมาเมื่อกี้ใครวะ
Good morning เฮ้ยอะไรวะ วันนี้อะไรวะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รู้สึกว่าเดือนนี้เราจะมีความแบบ หลังจากพบเรื่อง toxic มาแล้วนั้น เรา toxic จนเราโดนเทแล้วเหรอพี่
หัวข้อเจ็บมาก โดนเทแล้วไหม อยู่ดีๆก็หาย
ไลน์ไม่ตอบด้วย
ไลน์ไม่ตอบ
อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ
เครียดจังเลยอ่ะ แค่ฟังหัวข้อก็เครียดแล้วว่ะ
คือมันมีคนที่ไลน์ไปหาแล้วเขาตอบกลับมาว่ากินข้าวแป๊บนะ
<laughs> แต่แป๊บเนี่ยนานแค่ไหน
เหมือนไปปลูกข้าว
48 ชั่วโมงยังไม่กลับมา
แจ้งความคนหายได้
แจ้งความคนหายพอเขาตอบนะ ก็ตอบแค่ฮ่าฮ่าฮ่าเคว้งคว้างเออจริงๆเคว้งคว้างคนอ่านก็เคว้งคว้างนะเวลาเจออะไรแบบนี้อ่ะโอเคทีเนี้ยเราก็ต้องมาดูกันนะ
ฮ่าฮ่า เฟงฟาง
อันเนี้ยคล้ายๆกับการแบบหรือเราพูดคนเดียวจำได้ใช่ไหมคลิปที่บอก
หรือเราเป็นดีเจหรือเราสอนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะ
หรือเรา หรืออะไร เราอาจจะต้องมาดูก่อนว่าทำไมถึงมาหายหายอ่ะ
ผู้ชายหรือประจำเดือน
<laughs> น่ากลัวจริงๆเลยอ่ะ
ก็คือเธอก็เป็นแค่คนคุยไงคนคุยก็ต้องจริงจังนะเว้ยคนคุยมันก็เป็น
ไม่ นี่เขาถามบอกเป็นคนคุยอ่ะจะจริงจังอะไร
อ้าว
ไม่อยากผูกมัดไง have fun you know พัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้อยากพัฒนาอะไรไปมากกว่านี้ไง อยากคุยแก้เหงาโทรปลุก
โทรปลุก
Good night Happy New Year Happy Birthday
เป็นความสัมพันธ์เชิงเทศกาลเหรอ
<laughs> ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เขาโอเค มันน่าจะเริ่มจากการที่เขากับเราอะรู้สึกไม่เท่ากันและข้อแรกเราซึ่งเป็นคนที่ทุ่มเท
ใช่
ก็จะรู้สึกว่าใช่ฉันคุยกับเขาฉันจริงใจกับเขาฉันทุ่มเทกับเขาทุกอย่างแต่เธอต้องดูก่อนว่าเขาเห็นเราเป็นเพียงแค่คนคุยในช่วงเทศกาลหรือเปล่าเท่านั้นเอง
มึงเป็นซานตาคลอสเหรองงมาก
ก็ไม่อยากอยู่คนเดียวในช่วง Valentine's Day ไงบางทีอ่ะก็ต้องดูด้วยว่าที่เขาบอกว่าเขาคุยกับเราอ่ะเขาคุยกับเราคนเดียวหรือเปล่าแก
คุย เขาเป็นคนคุยแต่เขาคุยหลายๆคน
อันเนี้ย
ก็เราก็ต้องรอคิวหรือบางทีก็
รอคิว
อาจจะได้การกดแบบสติกเกอร์แนวกวาดอะคือ ลั่นลั่นมาเลย
broadcast เหรอ
broadcast
broadcast สติกเกอร์เหรอ
เออนิดนึง
ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นสติกเกอร์ที่แลดูเหมือนให้ความหวังเราแต่จริงๆแล้วคือส่งฮ่าฮ่าให้ทุกคนเหมือนคนบ้าเหรอ
อืม broadcast ได้อย่าส่งผิด
วาย มันเคยมีนะหนูเคยเจอเพื่อนที่แบบส่งมาแล้วแบบเหมือนคล้ายๆเวลาเขาส่งอีเมลมาติดต่องานแล้วขึ้นชื่อ beauty blogger ผิดคนอะ คล้ายมากกับการส่งแบบสวัสดีจ้าแล้วส่งมาเป็นชื่อคนอื่นแล้วไม่ใช่ชื่อเราอะ
ฉันโดนฉันโดนฉันก็โดน
เนี่ยไม่เอาอ่ะแบบนี้ไม่เอานะอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่หลายคนน่ะโดยเฉพาะน้องๆผู้หญิงอ่ะยอมเข้าสู่ความสัมพันธ์ประเภทกิ๊กนั่นก็คือเขามีคนอื่นอยู่แล้วเขามีแฟนอยู่แล้วแล้วก็จะคุยได้เฉพาะตอนแฟนเผลอคือโอเคไอ้เรื่องผิดถูกเราไม่พูดกันแล้วนะเพราะว่ามันควรจะต้องรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ควรแต่ว่าถ้าเกิดข้ามมาแล้วจนถึงจังหวะที่น้องไปเป็น กิ๊กของเขาที่ต้องแอบอยู่อ่ะแล้วน้องรับสภาพอ่ะน้องก็ต้องรับสภาพน้องเรียกร้องอะไรไม่ได้หรอกเพราะน้องยอมเข้าสู่ความสัมพันธ์นี้เองอันนี้น้องก็จะเข้าสู่โหมด คุยคนเดียวอีกเหมือนเดิม <laughs> มักจะคุยคนเดียวบ้างเพราะว่าบางทีเขาไปอยู่กับคนอื่นเขาก็จะไม่คุยกับเรา
อืม ไม่ใช่คนอื่นเมียเขา
เอาตัวจริงของเขา
อืมอืมอืม
นะเราก็ต้องรอไปนะคะ
จ้า
คุยไปสักพักเริ่มรู้สึกไม่ใช่แต่เขาไม่อยากบอกเราตรงๆเพราะว่าไม่ได้เป็นแฟนกัน แต่ก็ไม่ได้อยากคุยไงแต่ก็กลัวเหงานะแต่ก็
เอ๊ะ
สงสารอะ แต่ก็ไม่ได้อยากคุยไง
แต่อันเนี้ยจริงๆก็ชัดนะ
<laughs>
คือ
ชัดเลย
ชัดเรานั่นแหละจะรับสัญญาณหรือเปล่าว่าอ๋อเขาอะแต่ประเด็นคือเราชอบปฏิเสธอะเราก็จะมีรู้สึกว่า
ใช่
เดี๋ยวผ่านช่วงนี้ไปมันก็ได้เดี๋ยวเราจะตั้งใจทำตัวดีๆเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่จริงๆอะสัญญาณมันมาแล้วนะ
อันนี้คือจะมีความใจมีหวังว่าแบบ เอ้ยแต่เขาก็ยังไม่ได้มาตัดขาดไม่ได้บอกแบบไม่ต้องคุยกันไม่ต้องอะไรก็คืออัดเลี้ยงไว้อะ
อ่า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 
มันคือความเลี้ยงไว้อะอะไรอย่างเงี้ยนะแบบ ถ้าน้องไหวน้องก็อยู่ไปพี่ก็ไม่ได้ห้ามแต่ว่าพี่มั่นใจว่าหลายคนไม่ไหว
คือถ้าสายละครมันต้องมีเหตุการณ์สำคัญที่เข้ามาเปลี่ยนความคิดเขาว่ามันถึงจะ
<laughs> ชอบการเอาบทมากลาง
ซึ่งในชีวิตจริงอะเหตุการณ์สำคัญนั้นไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆเออ
มันอาจจะไม่ได้มาถึงก็ได้เหตุการณ์สำคัญที่จะทำให้เลือกทางแยกได้อะ
ใช่ คือมันชัดเจนอยู่แล้วล่ะจากที่เคยแบบคุยกันถี่ๆโทรหาบ่อยๆไลน์มาบ่อยๆแล้วอยู่ดีๆก็ค่อยๆแบบเฟดออกเฟดออกเฟดออกมันก็คือสัญญาณแหละเรานี่แหละจะรับได้หรือรับไม่ได้
ถูกต้องค่ะทีนี้ก่อนที่สัญญาณจะขาดหายไปแล้วก็กลายเป็นว่า
เนาะ
ไม่ใช่แค่ว่าเราพูดอยู่คนเดียวไลน์ไปไลน์ไม่ตอบก็คือเรื่องจบทั้งหมดเนี่ยเราควรจะสังเกตหรือไหวตัวจากอะไรได้บ้าง
อ่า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  เราจะสังเกตอย่างไร
สังเกตอย่างไร
แห้ง
<laughs> การสนทนานี้แห้งจัง
แห้งแบบตามมารยาท
เริ่มไม่ค่อยอยากคุยละ
Good morning กินข้าวหรือยั
ก็ไม่ตอบ
ง
หรือถ้าตอบก็
อืมแห้ง
กินแล้ว มันไม่มีแบบไม่มีความบันเทิงในการคุยกันแล้วอะ มันเป็นความแบบเหมือนขอไปทีเอาจริงๆอะ
อืม ไม่มีความรู้สึก
ไม่มีความรู้สึกอันเนี้ยก็ต้องเริ่มรู้แล้วว่าลองไม่ไลน์ไปบ้างไหมลองไม่ไลน์ไปลองไม่เป็นคน
อืม
initiate ไม่เป็นคนเริ่มในการพูดคุยก่อนถ้าเขาไม่ตามอ่ะก็นั่นแหละสัญญาณสำคัญอีกอันอันนี้โหดเหมือนกันพยายามหลบหน้า
แบบถ้าสมมติทำงานอยู่ในที่เดียวกันอยู่ในแวดวงเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยหรือไปกินข้าวไปปาร์ตี้ที่แบบในที่เดียวกัน
มีเธอไม่มีฉัน
ถ้ามันขนาดนั้นนะ
อย่าไป obsess อย่าไปเป็น stalker โอเคไหม
เออ
บางทีมันเข้าขั้น stalker เหมือนกัน
เราจะแบบ พอเขาถอยออกแล้วเราพยายามแบบอัดตัวเองเข้าไปหาเขาอะมันก็คือมันก็คงพูดจริงๆมันก็ต้องทำอะในช่วงหนึ่งในช่วงแรกๆอะ
มันก็อาจจะมีบ้าง
แต่ในช่วงที่เราอัดตัวเองไปหาเขาทำใจออกมานิดหนึ่งด้วย คือถ้าเขาพยายามหลีกเลี่ยงการเจอหน้าเราแล้วอะการที่เราแบบ พุ่งเข้าไปหาโดยเอาแต่ความรู้สึกเราว่าก็เราอยากเจอเรายังไม่ไหวอะไรเงี้ยเราจะกลายเป็นตัวตลกกันนึกออกปะเราจะยิ่งไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการเข้าไปอีกอะ
จริงจริงจริง นัดกี่ทีก็โดนเทตลอดโอ้ไม่ต้องไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องแล้วไม่ต้องไม่ต้องสงสัยแล้ว He's just not that into you <laughs>
เออคือเขาไม่ได้ชอบเราแล้วอะเขาไม่ได้อยากพัฒนาแล้วเขาจบแล้วอะถ้าเขาต้องการพัฒนาความสัมพันธ์กับเรา
เออจริงจริงจริงๆ อืม
เขาจะว่าง
ไม่แล้วก็ว่างว่างในที่เนี้ยไม่ใช่แค่ว่างมาเจออย่างเดียวนะมันว่างไปถึงขั้นว่างในการตอบ message เราด้วยอ่ะ
ว่างที่จะเอาใจใส่อะ
ว่างที่จะเอาใจใส่
เหนื่อยไหมกินอะไรหรือยังอยากกินอันนี้หรือเปล่าส่งของมาให้ขับรถมารับ
อืม
ไม่ต้องวิ่งเลยอะอยู่เฉยๆก็ได้
นี่น้องวิ่งเป็นหนูติดกันเลยน้องวิ่งทั้งวันเลย
น้องวิ่ง น้องพยายามขึ้นลิฟต์ให้ได้ตัวเดียวกับเขาน้องขับรถไปดูหลังคาบ้านเขา
stalker อันนี้ stalker
เคยไหม
ไม่เคยขับไปดูหลังคาบ้าน
มัน
ไปมันต้องรู้ว่าไป
หายไปจากหน้า social feed ของเราอย่างไม่มีนัยยะสำคัญ
<laughs>
หายกลัว
นี่จากจุดไฮไปจุดบล็อกเนี่ยแป๊บเดียวเลย
แป๊บเดียวคือถ้าเรายิ่งไปจี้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 นั่นเพลงเกาหลี
<laughs> ระวังด้วย แต่เอาจริงๆอ่ะเราก็เคยพูดกันอยู่บ่อยๆว่าอย่าเอาโซเชียลมีเดียมาเป็นตัวตัดสินบางทีบางคนอ่ะก็ totally ignore social media นะพี่คือเหมือนแบบไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในนั้นแต่ถ้า มันมีการแบบเอ๊ะเขาก็อยู่ในโลกโซเชียลของทุกคนยกเว้นโลกของเรานี่
ยกเว้นโลกของเรากดไลค์ได้ทุกคนยกเว้นเราเมนได้ทุกคนยกเว้นเรา
อันนั้นอะ เราจะทำยังไง ไปเถอะ
ไปดีกว่า
<laughs> เราถอยเถอะ
ไม่รับโทรศัพท์อ่านไลน์ช้าหรืออ่านแต่ไม่ตอบ
หรือไม่อ่านเลยอันนั้นอะบล็อกไปแล้วเรียบร้อย
บล็อกแน่นอน
มั่นใจ time
คือบางทีนะพี่ก็มีนะไอ้ที่อ่านแล้วว่าจะตอบแล้วก็ลืม
ลืม
แต่ถ้า2 วันต้องคิดแต่ในความสัมพันธ์น่ะถ้าเรามีความสัมพันธ์กับคนคนหนึ่งอย่างน้อยเราควรคุยกันทุกวันมันไม่ควรเกิน2นึกออกปะ
มันไม่ควรจะห่างมากแล้ว
ใช
เอาจ่ริงๆอ่ะมันจะนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยวันนี้ยังไม่ได้คุยกันเลย
ใช่มันจะอยากคุย
มันจะอยากคุยมันจะอยากคุย
มันไม่ต้องนึกเลยมันจะแบบ
มันไม่เอา
ใจเราจะอยากคุยแต่กับเขาตื่นเช้ามาก็คิดถึงแดกข้าวก็คิดถึงกินกาแฟเท่าไร คิดถึงคิดถึงอยากคุยอยากคุย เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องนึก
<laughs> ทีเนี้ยอย่างที่บอกเราต้องหา ทางออกให้คุณผู้ชมของเราด้วย
แล้วเราควรทำยังไง
หนูจะทำยังไงคะพี่
ก่อนอื่นหยุด
วาย <laughs> ตกใจ
หยุดโทษตัวเอง
อยู่โทษตัวเองก่อนฉัน
หยุดคิดว่า
ใช่สิฉันมันมีดี
ฉันน่า เบื่อ
ฉันมันคุยไม่สนุก
ฉันตามจิกเกินอันนั้นอาจจะจริงเธออาจจะตามจิกเกินไปจริงๆ
อันนี้ คือถ้าเราสำรวจดูแล้วว่าเราไม่ได้เป็น stalker นะคะคุณผู้ชมแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเกินไปเราเข้าสู่ความสัมพันธ์นี้ด้วยความแบบจริงใจอยากพูดคุยด้วยดีๆแต่ถ้าเขา treat เราไม่ดีเราก็อย่าโทษตัวเองแล้วเราก็อาจจะต้องมาแค่ทบทวนแล้วก็คิดดูว่า งั้นก็แปลว่าเขาไม่ได้ชอบเราแหละหรือเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเราแหละเรายังจะ invest เรายังจะลงทุนกับความรู้สึกของเราต่อไปเพื่ออะไร เพื่อให้ได้แบบ น้ำหล่อเลี้ยงทางจิตใจหล่อมาสักแป๊บหนึ่งว่าแบบไฮส่งสติกเกอร์ยูฮูมาให้หนึ่งอันอย่างเงี้ยหรอ
ถูกอันเนี้ยคือสิ่งที่ถูกต้องที่ควรทำที่พี่โอเมพูดนั่นคือเราต้องดึงตัวเองกลับมาเป็นคนเลือก
อืม อืม
ว่าเนี่ยความสัมพันธ์มันเปลี่ยนเขาหายไปเขาดีพอไหมเพราะส่วนใหญ่เราจะเมื่อเราเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราจะตกกระจายเราจะไร้สติแล้วเราจะคิดว่าเขาจะเลือกเราไหม
อืม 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 อืม
No เราอะจะเลือกเขาไหมเราจะเลือก
อืม
ใช้ชีวิตกับความสัมพันธ์ครึ่งๆกลางๆอันนี้หรอ
อืม
ทำไมเราไม่ถอยออกมาทำใจ เลียแผล ฮึด
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่หาคนที่เขา
เลือกใหม่
หาคนที่เขาอยากคุยกับเราอ่ะคนที่ไม่ต้องนึกได้ว่าต้องคุยกับเราจงดึงตัวเองกลับมาเป็นผู้เลือกไม่ใช่ treat ตัวเองเป็น choice ให้คนอื่นเขา
ข้อถัดมาก็คือต้องยอมรับความจริง คืออันเนี้ยจริงๆเราว่า มันมาคู่กันกับการอย่าโทษตัวเองเลยคือเราต้องคิดเป็นกระบวนการก่อนว่าแบบเฮ้ยความจริงมันคืออะไรโอเคความจริงมันคือเขาไม่ได้อยากคุยกับเราเท่าที่เราอยากคุยกับเขา
อืม
ทีเนี้ยเราจะทำยังไงก็คือกลับมาที่ข้อที่บอกโอเคงั้นเราจะไม่โทษตัวเองนะว่าเราแบบเราไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เขาถึงไม่มันก็คงไม่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่พอดีกันเขาไม่ได้ชอบเราเหมือนที่เราชอบเขา
หรือเขาไปเจอคนใหม่
หรือเขาไปเจอคนอื่นหรือเขามีคนอื่นอยู่แล้วแล้วเราเพิ่งเข้ามาหลวมตัวมาเราก็ต้องยอมรับความจริงทั้งหมดแล้วถอยออกมา
ใช่ ถูก
<laughs> อ้าวฉันว่านึกว่าจะไปต่อไม่ถูก
ไม่รู้จะยังไงคือมันคือเขาหายไปแล้วอ่ะก็เราเขาหายเราหายแล้วอ่ะตอนนี้จบ
เขาไปแล้ว แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คืออย่าไปให้ความหวัง
ตั้งความหวัง
ให้ตั้งความหวังให้ตัวเองเกินไปว่า
เดี๋ยวเขาก็มา
เดี๋ยว เขาต้องเสียดายฉันแหละเดี๋ยวถ้าฉันหายไปสักพักอ่ะเขาต้องเสียดายความแบบกระมุงกระมิงที่ฉันทักไปแน่นอนเปล่าจ้าเขามีคนอื่นกระมุงกระมิงด้วยแล้ว
หรือบางคนก็ตัดสินใจ
นะ
ถ่ายรูปตัวเองในชุดบิกินี่
ส่งไป
ไปลงในไออะไรเงี้ยแบบ
หรือโพสต์
ไม่ต้องพยายาม
จากที่อะถ้าถ่ายอยู่แล้วไม่มีใครว่าแต่ถ้าชีวิตไม่เคยถ่ายเลยแล้วถ่ายเพื่อให้ใครสักคนกลับมา
ไม่มีปัญหา เสียดายเรา ก็ทำได้แหละเอาจริงๆก็ทำได้แต่ส่วนใหญ่
อย่าทำเลย
เขาก็ไม่เท่าไหร่หรอกเขาก็แบบเขาบางทีเขาจะขำๆไปแบบ
บางที อืม
อยากถ่ายถ่ายได้ถ่ายเลยถ่ายเพื่อตัวเองถ่ายไปแต่อย่าทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ที่มันแบบ
อืม
มันไปแล้วอะ
คือความหวังว่าเขาจะเสียดายเราเนี่ยนะ มันเป็นความหวังที่เราบางทีเราคิดขึ้นมาเองอะ
ใช่
คือเขาไม่จริงๆเอามันอาจจะฟังดูเจ็บปวดแต่มันเป็นเรื่องจริงว่าเฮ้ยถ้าเขาจะเสียดายเราอะมันต้องมีความสัมพันธ์ที่โอเคมาก่อนเขาถึงจะเสียเราไปแล้วรู้สึกเสียดายถูกปะคือสมมุติของมันมีค่าหายไปเสียดายใช่แต่ถ้าเขาไม่ได้รู้สึกแบบอินหรือไม่ได้ชอบของสิ่งนี้ไม่ได้ลงทุนกับของสิ่งนี้ซื้อมาเป็นของมีค่าสำหรับตัวเองการหายไปก็คืออ้าวของหายเหรอเออโอเคเดี๋ยวกูซื้อใหม่
สิ่งที่ควรจะอยู่ในความสัมพันธ์คือความรักเว้ยไม่ใช่ความเสียดาย
อ๋อ อ๋อจริงๆจ
คือเราไม่สามารถชุบเลี้ยงความสัมพันธ์หนึ่งไปได้ด้วยความเสียดายอ่ะเขาต้องรักเราเขาต้องเทิดทูนให้เกียรติเราไม่ใช่ว่าเขาเสียดายเราหรือแบบห่วงก้างเราหรืออะไรเงี้ย
ริงๆ สักนิดก็ยังดี อืม อืม
มันไม่ใช่มันคนละเรื่องกัน
ไม่โอเค
เราจะเลื่อนขั้นคนคุยไปเป็นแฟนด้วยความเสียดาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ healthy อ่ะทีเนี้ยอะถ้าเกิดสมมุติว่าชวนคุย
ชวนคุยเหรอช่วงสองพี่ชวนคุยเหรอ
อยากให้สองพี่ช่วยคุยกันว่า เราจะรอได้ไหมถ้ายังไม่มีใครแต่อยากมีคนคุยด้วยแล้วเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่ไลน์ไปก็ไม่ตอบอย่างเงี้ย
ได้เราก็คุยได้หลายคน
เอ้า
ถ้าเราไม่มีอ้าวก็เราไม่มีใครอ่ะ
ก็เจง
ถูกปะ keyword คือไม่มีใครถ้าเราอยากจะรอหรือเราอยากจะแบบเราต้องการคนคุยในวันหนึ่งอ่ะพูดจริงๆในช่วงชีวิตหนึ่งเราก็ยุ่งเนาะเราก็แบบไม่สามารถมีแฟนได้เต็มที่เท่าไหร่หรอกเอาแค่แบบว่าก่อนนอนมีคนคุยนิดหน่อย เช้าตื่นมาคุยนิดหน่อยไม่ต้องเอาเวลากูไปมากก็สะดวกดี ก็ไม่เป็นไรได้
แต่เราต้องเข้าใจสถานะไง
เราเข้าใจสถานะนะ
อ ย่าหัวปักหัวปั๊มถ้าเราไม่หัวปักหัวปั๊มก็เป็น two way communication สิ่งแบบนึง
เออ ใช่
อืม
แล้วพอแบบแต่คุณต้องรู้นะว่า ความรู้สึกของเราอะไม่ใช่ไปผูกกับเขานะ
อืม
เราต้องแบบรู้ว่านี่คือคนคุย
อืม
แล้วเมื่อไหร่ที่มีตัวจริงเราดีดได้นะเราต้องดีดได้
อืม อืมอืมแต่มันจะยากไงส่วนใหญ่อะมันจะเข้าระบบว่าแบบ
นึกออกปะ
invest ความรู้สึกลงทุนกับความรู้สึกไปแล้วไง
มันทำได้
เฮ้ย
ดีดเลยถ้าเขาไม่ได้ซีเรียสกับเราเราจะซีเรียสกับเขาทำไมคุยกันสนุกดีจบ
สวย <laughs> อ่ะจริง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 
สวยเอาจริงๆ คือแบบ รู้เลยว่า เธอไม่ได้ดีพอไม่ว่าเธอจะฉันคุยกับเธอเพราะว่าเธอไม่ดีพอที่เป็นแฟนฉันหรอก
แต่ก็คุยสนุกดี
แต่คุยสนุกดีในช่วงนี้ว่าง
เออ
สะดวกดีเธอก็สะดวกดี
รู้เท่าทันระบบความสัมพันธ์นะ
รู้เท่าทันกันใช่แล้วก็อย่าไปแบบอย่าเอาใจไปอินอย่าเอาตัวไปผูกอย่าไปอะไรมากให้รู้ว่าคนที่เขาคุยกับเราประมาณเนี้ยเขาเป็นได้แค่คนคุยเขาพัฒนาเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้แต่เผอิญช่วงนี้กูว่าง
อืมอืมอืม อืม สมมุตินะคะสมมุติว่าถ้าเราหลวมตัวเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราเป็นนางรอแล้วหนึ่งคน
ค่ะ
เราจะรอไปถึงแค่ไหนดีพี่ที่จะรู้ว่าเออกูไปรอแล้วไปดีกว่า
มันมาเอง เราจะนึกไม่ออกเราจะลืมไปว่าเอ้ยเรายังไม่ได้ทักเขาเลยวันเนี้ยมันมาเองมันอัตโนมัติ
อืม อ่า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 
จริงๆไม่ต้องตั้งคำถาม
จริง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  อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่ยังตั้งคำถามยังมีปัญหาแต่ว่า
ก็วนเวียน
ถ้ามันจะวนเวียนแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพร้อม มันไม่ต้องถามเลยเว้ยมันไม่มีคำถามเลยเราตื่นมาเราก็จะแบบอ้าวกูต้องคุยกับคนนี้เหรอ
ไม่หรือไม่ก็ทำอย่างอื่นจนเพลินจนลืมไปเลย
เออใช่คือเดี๋ยวมันก็หายไปเอง
ก็คือ ลืมและหายไปเองมันก็จะเป็นการจากกันด้วยดีไม่ต้องมาตกลงกันไม่ต้องมาเถียงอะไรด้วยก็คืออ้าวเธอไม่คุยกับฉันฉันก็ไม่คุยกับเธอดีไม่ดีนะพี่จะเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์
ว่า
บางทีเราลืมไปด้วยซ้ำว่าเรารู้จักคนคนนี้เว้ย
ใช่เราลืมชื่อเขาไปเลยเว้ย
เราเขาชื่ออะไรวะ
<laughs> ใครนะ
ไม่แล้วจริงๆคือเหมือน
แล้วเพื่อนต้องมาย้ำให้ว่าแบบมึงคนนั้นไง
มึงมันคือคนนั้นเอ้า ตอนนั้นเหมือนอินนะ
อุ้ยอินมาก
แต่ลืมไปแล้วเขาชื่ออะไรวะอย่างเงี้ยเจอตอนไหนวะ
กูอินกับคนแบบนี้ได้ไง
คุยยังไงวะอี ยะ มีเชื่อพี่น้องจะมาถึงจุดนั้นในวันหนึ่ง
จริง
พอสองพี่ผ่านมาแล้ว
มันเป็นไปได้ณวันเนี้ยมันอาจจะดูเป็นไปไม่ได้เลยเว้ยวันหนึ่งมันจะแบบ
What
เขาชื่ออะไรนะมึงเขาใกล้เข้ามาแล้ว
ฮะ ตอนไหนวะ
มึงชื่ออะไรชื่อ
มึงกูรู้จักเขาแต่เขาเป็นใครวะ
เอาตัวเองเป็น priority
อืม
ตื่นเช้ามาวันนี้คิดแพลนให้ตัวเองเราจะทำอะไรไปทำงานออกกำลังกายหลายคนบอกตัวเองไม่มีเวลานั่งรอเอาเวลาที่มีไปนั่งรอ
อืม
ข้อความเหล่านี้นั่งจ้องโทรศัพท์นานแค่ไหน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปรอถ้าเขาจะมาเดี๋ยวเขามาใช้ชีวิตของคุณไปอย่างสวยๆเลยออกกำลังกายไปกินข้าวหัดทำอาหารไปวิ่งไปเพื่อนหาใช้ชีวิตของคุณไปคนที่เขาอยากเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณอ่ะเขาจะเข้ามา
อืม เจอเพื่อน นะใครที่อยู่ในสถานการณ์กระอักกระอ่วนไม่รู้จะไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรต่างๆก็ขอให้คิดได้ไวๆแล้วก็เจอจุดที่มันลงตัวแล้วทำให้เราสบายใจจริงๆ
จ้ะ
นะคะสองพี่เป็นกำลังใจให้
จ้ะ
อย่าลืมกดไลค์ subscribe แจ้งเตือนสตรีมีคลาสนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ